ผู้หญิงเป็นฝ้ามักถูกหลอกเพราะว่า หลายคนเนี่ยมาถามผมเยอะมากเลยทั้งใน inbox ทั้งในไลฟ์เลยว่าจริงไหมที่มันมีครีมที่สามารถรักษาฝ้ากระให้หายขาดได้พอเขาไปลองซื้อดูปรากฏว่ามันก็ไม่หายขาดผมบอกได้เลยนะครับจากงานวิจัยในปัจจุบันพบว่ายังไม่มีครีมตัวไหนที่สามารถรักษาตัวสร้างฝ้าให้มันหายไปได้ผมสมมุติง่ายๆแบบนี้ฝ้าเนี่ยมันคือเซลล์สร้างฝ้าชั้นล่างค่อยๆปล่อยเม็ด สีผิวขึ้นไปแล้วก็ไปกองอยู่ชั้นบนถ้ากองอยู่มากฝ้าก็จะเข้มกระก็จะเข้มถ้ากองอยู่น้อยเราก็เห็นฝ้ากระจางๆดังนั้นสิ่งที่ทำให้เกิดฝ้าเราสามารถกำจัดเฉพาะเม็ดสีผิวส่วนเกินด้านบนได้แต่เราไม่สามารถกำจัดเซลล์สร้างฝ้าที่อยู่ด้านล่างได้ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าเราพยายามจะควบคุมให้ตัวเซลล์สร้างฝ้าเนี่ยมันสร้างเม็ดสีผิวส่วนเกินน่ะ ลดลงให้น้อยที่สุดแต่เรายังกำจัดเซลล์สร้างฝ้าไม่ได้ดังนั้นถ้าเราเห็นผลิตภัณฑ์ไหนก็ตามเคลมว่ากำจัดฝ้าได้กำจัดกระได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีนะครับลองใช้ดูจะรู้เลยว่าบางทีเนี่ยมันทำให้ฝ้าดูเหมือนจะหายไปชั่วคราวคือกำจัดเฉพาะ เม็ดสีผิวส่วนเกินตรงนี้แต่ไม่ได้กำจัดเซลล์สร้างฝ้าดังนั้นถ้าเรายังโดนแดดอยู่ไม่ใช้กันแดดทำงานกลางแดดนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยมีช่วงที่ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงบ่อยๆประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่าบางครั้งนะครับบางคนเข้าสู่วัยทองก็จะกระตุ้นให้เกิดฝ้าขึ้นมาได้ดังนั้นให้ทำใจก่อนว่าเราคาดหวังการรักษาฝ้าเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็คือทำให้ฝ้าจางลงระดับหนึ่งแต่เราอย่าพยายามคาดหวังว่ามันจะต้องหายไปเพราะถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะพยายามจะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆในขณะที่ผลิตภัณฑ์แรกของเราอาจจะควบคุมเม็ดสีผิวได้ดีแล้วเราก็ใช้ของเดิมก็ได้ครับผมไม่ได้บอกว่าต้องใช้ครีมยี่ห้อไหนเพราะว่าที่คลินิกผมเนี่ยผมก็ใช้ยี่ห้อหนึ่งนะครับถ้าใครอยากรู้ก็พิมพ์คำว่าฝ้าฝอฝาไม้โทสระอาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย Facebook ก็จะส่งลิงก์ให้ทาง inbox ก็ไปดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าไม่อยากโฆษณาเนื่องจากไม่ใช่สินค้าของที่ผมผลิตเองนะครับแต่เป็นสินค้าที่ผมใช้มาสามปีแล้วผมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็โอเคอยู่แล้วดังนั้นผมก็เลยสามปีแทบจะไม่ได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่แนะนำให้กับคนไข้เลยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมตลอดแล้วก็บอกคนไข้ทุกคนว่า เราแค่ควบคุมให้มันลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็แต่งหน้าแล้วก็ปกปิดไว้ได้แค่นี้จริงๆนะครับผมจะไม่ overclaim ที่คลินิกเด็ดขาดว่านี่คนไข้ใช้อันนี้เลยแล้วจะหายไหมผมบอกตามความจริงเลยว่ามันช่วยลดแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นอย่างนั้นรักเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังเป็นฝ้าเป็นกระหรือว่ากลัวจะเป็นฝ้ากระอย่าพยายามแสวงหาอะไรหรือพยายามระวังการโดนหลอกนะครับจากสื่อโซเชียลในปัจจุบันว่าฝ้ากระสามารถหายขาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ยืนยันจากงานวิจัยว่ายังไม่มีวิธีการไหนรักษาฝ้ากระได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครอยากดูครีมที่ผมใช้คลินิกก็ดูได้นะพิมพ์คำว่าฝ้าแล้วก็รอ Facebook ส่งลิงก์ให้ดูคุณก็ดูเป็นตัวอย่างจะได้รู้ว่าอ๋อหมอทีมใช้ตัวนี้แต่ไม่ใช่บอกว่าตัวนี้ดีสุดนะไม่ใช่ตัวนี้ดีในระดับหนึ่งที่ผมคิดว่าเหมาะที่จะใช้ทุกๆวันนะครับตลอดชีวิตได้เพราะว่ามันไม่ใช่ยามันเป็นแค่เวชสำอางที่ใช้ลดเม็ดสีผิวส่วนเกินบนใบหน้า รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียดีๆแบบนี้เราเจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวี ขออวยพรทุกคนนะครับ ให้หน้าใสนะครับ และก็ไร้ฝ้ากระครับ สวัสดีครับ